ใช่เนี่ย
มัน มันบอกว่ามันตก
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเออแปด เก้า สิบสิบเอ็ด สองสาม สี่ หกเจ็ด แปดเก้าโอ้ย
รู้จักพี่หรือเปล่าแต่แรกไอ้ตกไปอยู่เมื่อคืนอ่ะ
เก้าเออเดี๋ยวแล้วสิบเอ็ด สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเฮ้ย เก้า เจ็ด สามรอบเว้ยม้วนเหมือนน้ำม้วนนะ เออ
มาม้วนมันเหมือนทหารเลยดิมันจะเป็นทหารแล้ว
เออ ไม่รู้แต่เป็นคู่เออเออเขาเรียกคู่ คู่เลยไม่คู่ กลางไม่คู่กลางไม่คู่
ใกล้กว่า
ห้า หก แปดเออเย็น เออ สอง
ไปแค่สิบห้านาทีครับขยับให้หน่อยตรง
เนื้อตัวดี
ช่วยกลุ่มนั้น
กับตันวะ
โอเค backward ครับด้านหลัง โอเค hip outside ครับ ขากลับ outside โอเค high kick เกียร์สูง
เจอกันเหรอ
สบายด้านข้าง and change side เกือบตาย เคดีโซน
น้องบอลนะครับโอ้โหที่ออฟบอกว่า คุณวันนี้นี่หว่าใช่ไหม
เค come back รับ
แม่เชียงใหม่ บางกอก
เคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแบ่งสองฝั่งนะครับฝั่งละสามคน
ก็ต้องเป็น
เค this side three player another side three player ครับ เคถึงแล้วเซตเคยื่นนะครับมีเวลาหนึ่งนาทีเตชิ่ง ต่อหลังครับไปสองนาทีครับโฟกัสนะ control and pass two touch เคนิดเดียวครับสองนาทีไป เคนิดเดียวนิดเดียวสองนาทีโฟกัส เค only two only two touch control and pass เคนาทีเดียว last one minute good pass good quality two touch control and pass เคโฟกัสเหมือนเดิมนะ เค pass and move only one touch quality
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เล่น
เค quality of pass เคนาทีเดียวนาทีเดียว เค good quality ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ stretching สองนาทีสุดท้ายสุดท้ายแล้วมามามาคุณภาพเหมือนเดิม เย่ follow ball ใช่ครับ ได้แจมให้แล้วตามบอลไปครับ ข้างบนไม่ได้แล้วใช่ไหม เจป้าสองนาทีสุดท้ายแล้ว two minute คุณภาพเลยนะบอลสามลูกไม่
ของรองเท้าก่อนเตรียม ของอันแรกเลยสองร้อยห้าสิบ
ทัดนะตัวฟรีวันทัด เติร์ดแมน ตัวฟรีวันทัดเหมือนเดิม
I give you, you cannot give me another.
ได้ เนาะ เดียวไม่เดียว
โอเคสามสิบวิครับไปนิดเดียว
Move out, move out.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เฮ้ย ฟ้าฟ้าฟ้า
เดี๋ยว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 เติ้ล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 
ชาร์จวันชาร์จ
เดียว
ยาว เฮ้ยวันทัด คนเช็ค วันทัดนะวันทัด โอเค
One, two people.
เว้ยไหนเว้ย เรียบร้อย เชียร์บอสน่าดูเลย เชียร์บอสเชียร์ด้วย เฮ้ย
อะไรแล้วอะไรแล้วเนี่ยเนี่ยอันตรายแล้วนะ
นี่ไม่ถอยหลังทำไงนี่
มาเป็นที่มา
ไปหลังไปหลังไปหลัง เออเนี่ย
พี่เมื่อกี้ถอยหลัง
มันไม่ไม่ต้มต้มเลย เดียวหรือเปล่า
เต้เต้